เอาละจะ spawn Warden ในอีกสามสองหนึ่ง
ทางเลยสัตว์
มูจิเอาขนมปังตีตาย
เอาอะไรมาหาเรื่องเหรอ
อ้าว
เจออะไรวะ
ไปแล้วไปแล้ว เอาไม่ไปอะ กลับไปทางเดิมก็ได้ว่าไม่กลับมาแล้ว
อ้าวซอมบี้
กลับมาโคตรน่ากลัวเลย เออ เออ เออ
ยานเตือนจากกัน
ฉันรู้ ที่ไม่พูด เรื่องราว
ไปแล้วกลับบ้านดีกว่า เจอแต่อะไรก็ไม่รู้
เจอมึงอะอะไรก็ไม่รู้เลย
ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เป็น
นี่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 
เฮ้ย skeleton สองตัว
เรื่องจริง มีไหมครับมาแล้วเนี่ย
เออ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 
เป็นอะไรอีกไอ้กัน
หน่อยมัน เอ้ยให้เปิดประตู
วางไว้เลยวางไว้เลย
มีผักแปงกู
วางไว้
เป็นอะไรไอ้กัน คือ กรีดทั้งเกมได้เลยไหม
เดี๋ยว
เออ
เอาเลยจัดการมันเลย
กลับบ้านมาก็เจอแต่ตัวอะไรไม่รู้
แต่ขับเลยมึงอะ
แต่ว่าหมู่บ้านนี้มันล้างแล้วถ้า
เดี๋ยวเปิดทางให้
เป็น ดูอะไรค่ะ
มันก็พออยู่นะถูกอะไรวะน่ะถูกลบล้างโดยคือ
โมโมของโมคนจนอ่ะ
ของบ้านกูอะกูจนเลย
สิ่งอะไรวะ อะไรวะ
ผ่านหน้าบ้านกู
แต่ได้เพชรมา
หวานยี่เลย มันเอาแล้วมันเอาแล้ว
วอร์เดนมาได้ โอ้โห
วันนี้แกไม่อยู่สงบสุขหรอกเว้ย
ยิงกับเปลือก อีกแล้วอีกแล้วอะไรอีกอะ อะไรวะ
จัดการมันจัดการมัน
เออวอร์เดนอยู่หน้าบ้านน่ากลัวจัด
เดี๋ยวนะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้กันมันย่อดิ
อะไรวะ
เดี๋ยวโอ้ยพักหายใจก่อน
ย่องแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เดี๋ยว มันมัน
ย่อง
แกหนีไม่พ้นหรอกแกหนีไม่พ้นหรอก
กรีดกรีดอีกแล้วกรีดอีกแล้ว
แกหนีไม่พ้นหรอก
ไอ้กันผมไม่มีดาบ
อีกตัวอีกตัว
คือมาจากไหนไอ้เหี้ยเนี่ยบีบคอแล้วกระดูกบีบคอผมแล้วโอ้โห
อีกตัว เบียบคอ
โอ้
ปิดทางทางนี้ก่อน เออผมไปตามคนชื่อกัปตันหน่อยนะครับ